เทพนิกรนางฟ้าก็อยู่บนสวรรค์เยอะแยะอยู่แล้ว อ่า นี่คือเรื่องรามเกียรติ์ภาคสวรรค์ตอนที่หนึ่งมันมีหลายตอนครูก็จะเล่าตอนที่สองตอนที่นี้ตอนไม่มาเลย
เก้าเก้า
เออ จะเล่าเล่าทั้งหลายทั้งปวงแล้วเอามาจูนเอามาหากันเอามา สารให้ต่อ อ่าก็เลย อ่ะทีนี้ มี มียักษ์ตัวหนึ่งยักษ์ตัวหนึ่งเจ้ายักษ์ตัวนี้นี่เป็นยักษ์อันธพาล ชื่อว่าอสูรวิรุณหก คนอันธพาลเนี่ยเหมือนกับขี้เมาบางคนที่ได้ยินอะไรก็โมโหไปหมด ได้ยินเขาขับรถไหมขับรถไปอะไร อะไรเงี้ยโมโหไปหมดเดินมารถไม่ผ่านหมามันก็ใบไม้มันพัดมาก็ โมโหหมาว่าหมาเห่าอย่างเงี้ยนะคนพาลเจ้ายักษ์วิรุณหกนี้ เดินผ่านมาที่ภูเขาแห่งหนึ่ง ปรากฏว่าตุ๊กแกมันร้อง ตุ๊กแกมันร้องไงลูก
แกมันดังแอ๊บ
เอาคุณจะหลับตาตุ๊กแกร้องกันหนึ่งสองสาม ตุ๊กแกก่อนมันจะร้องมันต้อง intro ก่อน introduction ก่อน ในตุ๊กแก intro ยังไงเริ่มเป็นยังไงหนึ่งสองสาม
เปิดเพลงก่อน
เปิดเพลงยังไงอะ ตุ๊กแกมันทุกอย่างมันตุ๊กแกตุ๊กแกตุ๊กแกเลยไหมก่อนตุ๊กแกจะร้องมันทำไมลูก
เอ
ตะกะตะกะตะกะตะตะ กี่ชุด ที่หนูได้ยินมานี่ตุ๊กแกเป็น introduction มันมันนำเรื่องจะจะร้องเนี่ยมันกี่ชุดลูกสามชุด
อ่าร้อยชุด
กี่ชุด ใครเคยได้ฟังสูงสุดกี่ชุด พื้นพื้นกี่ชุดลูก
ห้าชุด สาม
สามชุดได้ยินถึงสามใช่ไหมพื้นเก่าเลยละสองชุด ตะกะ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  เที่ยวสองดังขึ้นหน่อยตะกะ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  สองชุดนะมีบางแห่งตะกะตะกะตะกะสามชุดบ้านครูสี่ชุด
โอ้
แล้วมีอย่างนี้ด้วยนะตุ๊ก
กว่าจะอัพแอร์ได้
กดจะแพ้ได้
ตุ๊กแกเธอต้องสังเกตนะเสียงที่มันดังรอบๆตัวเราทุกวันนี้อย่าปล่อยให้ตามลมลอยผ่านหูไปเฉยๆคนเก่งนี่ต้องฟังเสียงออก
มอไซค์
เสียงมอเตอร์ไซค์เสียงไก่เสียงเป็ดเสียงเช้ามืดเนี่ยเคยหนูเคยตื่นนอนเช้ามืดไหมเคยตื่นไหม
เคย
ได้ยินเสียงอะไรมั้งลูกไก่
ไก่ ไก่ยังไม่ขันเลย เช้ามืดอ่ะ
เช้ามืดก็ขันแล้ว
เคยเคยได้ยินเสียงหมาร้อง เจอผี
จิ้งหรีดริงเรไรมันร้องหัวข้ามเช้ามืด หนูไก่ยังไม่ขันแล้วหนูได้ยินเสียงอะไรลูก
นก
เสียงนกอะไร
ตัวผู้ ฮูฮูนกเอี้ยง
ตื่นเช้ามา
นี่ มีหลายคนบอกนกหลายคนก็ได้ยินเสียงสัตว์ปีกอันนี้เดี๋ยวครูจะขยายต่อแต่แต่แต่ที่หนูประเด็น
ไก่ก็ตื่นแล้ว ไก่มาได้เสียงนิดเดียวก็ตื่นแล้ว
ประเด็นที่หนูพูดเนี่ยน่าสนใจ สัตว์ปีก สัตว์ปีกบางอย่างหากินกลางวันบางอย่างหากิน
กลางคืน
เพราะฉะนั้นนก ก็มีทั้งนกหากินกลางวันและนกหากินกลางคืนหนูบอกนกกระจอกเนี่ยนกกระจอกมันจะร้องตอนกลางคืนไหม
ไม่
มันไม่ร้องนะ
มันไม่
นกที่ร้องกลางคืนนกอะไรลูก
นกแสก
นกฮูกนก
นกแสก
นกแสก
แมว
นกข้าวแมว
นกเอี้ยง
นกเอี้ยงก็จะมีแต่นกเอี้ยงเอ้ยเลี้ยงควายเขานกเอี้ยงคนร้อง
เลี้ยงควายเฒ่า
นกที่ร้องกลางคืนตอนเช้ามืดเนี่ยจะมีนกที่ร้องกลางคืนอีกชนิดหนึ่งพวกนกกระปูดนกกระเหว่า
อ๋อนกกระปูด
เคยได้ยินไหม
ตัวใหญ่ๆแดง
นกกระปูดมันร้องไงลูก
มาแล้ว
ๆนก
นกกระปูดร้องไง
นกกระปูด
เดี๋ยวก็
อ้าวใครเคยได้ยินนกกระปูดร้องยกมือครูไม่ให้ร้องหรอกเดี๋ยวครูร้องเอง
เคยจะเห็น
ไม่เคยร้อง
เช้ามืดเนี่ยจะมีนกกระปูดกับนกกา กาเหว่า กาเหว่าร้องไงลูก
ว้าวว้าว
กาเหว่าจะร้องยังไงลูก เออ
ไอ้ยา ไปมาสวัสดี
เออ อ่ะนกจะร้องอย่างไร เจ้านกกระปูดเจ้านกกระเหว่าเจ้าสารพัดอะไรอย่างไรเดี๋ยวมีเวลาให้ซักกันมันมีประเด็นของเสียงด้วยนะเสียงนะเมื่อกี้ยังค้างเรื่องตุ๊กแกนะวิรุณหก ตุ๊กแกมันร้องแล้ววิรุณหกโมโหเล่าสั้นๆวิรุณหกโมโหถอดสายสังวานขว้างตุ๊กแกตุ๊กแกสาย
ภูเขาเอียง
ภูเขาที่ตุ๊กแกมันร้องอยู่เชิงเขาภูเขาเอ็น
หอเอ็นปีซ่า
ภูเขาเอ็น โอ้ ภูเขาภูเขาเอียงพวกเทวดาพวกนางฟ้าที่อยู่บนยอดเขา
จะเหรอ
พากันจะตกเขาตายเกิดการร้องเรียนกันขึ้นมากมายแบบเดียวกับพี่น้องชาวอำเภออุทัยไปร้องกระตังน้ำท่วมได้ไม่ทั่วกันได้สองร้อย
ใช่ใช่
นะอ้าวเดี๋ยวเจอกันอีกส่วนหนึ่งตอนนี้เดี๋ยวให้มีพี่ๆเข้ามาที่จะร่วมกิจกรรมต่อสวัสดี
สวัสดีครับ
ปรบมือให้หน่อยลูก